สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโควิดวันนี้สุดเศร้าสูญเสียอีก24ชีวิตติดเชื้อใหม่ 2,302 รายสถานการณ์โควิดวันนี้ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ติดเชื้อใหม่ 2,302 รายหายป่วยกลับบ้าน 2,136 รายผู้ป่วยสะสมจำนวน 72,584 รายเสียชีวิตเพิ่ม 24 รายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ